ดีใจ ผมยืนงง เพราะหัวหน้าวงและพะวงหมอลำ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับครับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งคือเก่าคือเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องหลายคนหลายท่านผมเชื่อ และผมเชื่อว่า ทุกท่าน รับชมรับฟังอย่างเดียว สนับสนุนอย่างเดียว เป็นกำลังใจอย่างเดียวแต่ ทุกคนรู้หรือไม่ครับว่า สิ่งที่ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สิ่งที่น้องอุ๋งอิ๋ง สร้างขึ้นนะตอนนี้ สะสมมาณตอนนี้คือคืออะไรครับคือยอดวิวครับ คือยอดวิวครับห้าเดือนกว่าๆนะครับที่ผ่านมาอันนี้ก็คือยอดวิวเฉพาะในส่วนของ ผลงานเพลงครับ โอ้จะเป็นผลงานเพลงแรก นะครับ อ่าผลงานเพลงของ ไอ้ของของน้องเลยนะเอาเอาเพลงแรกก่อนละกะ cover อีกมันบ่ครับ หอบฝันมาหลังฮ้าน กอดเขาอุ่นบอนี่ cover นะครับ อ่าจบแบบบ่เท่กับ cover นะครับ หนึ่งเขาให้พ่อแน่อีกนะครับน้ำตาหลาน้อยอีก ยอดวิว นะครับยอดวิวเดี๋ยวนะครับพี่น้องอืม เพลงแรกเนี่ยกอดเขาอุ่นบอนี่ มาเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง มานะพี่น้อง เพลงกอดเขาอุ่นบอครับตอนนี้ครับ ยอดวิวอยู่ที่ สองจุดสอง ล้าน อืม สองจุดสอง ล้าน อ่ะเบิ่งเด้อมันนี่ สองจุดสอง ล้าน อ่ะเขียนไว้ก่อน สองจุดสอง น่าจะสี่สิบกว่าล้านน่ะนะครับหน่วยสิบ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านนี่ สองจุดสอง ล้าน นะผลงานเพลงต่อมาบัดนี้ครับหอบฝันมาหลังฮ้าน อืมอันนี้เป็นเพลงของน้องเลยได้เป็นนี่เพลงแรกนี่ cover ไปนะครับ หอบฝันมาหลังฮ้านนะครับโอ้ยเนียนกับหมุนติวติวอยู่พี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ เบิ่งเด้อ ปึ๊บ เน็ตมันยังคือหมุนแถวบัดนี้เบิ่ง สิสิให้เบิ่งสดๆเลยนะครับ เน็ตก็ขี้กระปุยเลยพี่น้องเอ้ย อืม มาพี่น้อง อืม ค่าเฮ็ดเน็ตอยู่ นี่ครับ เพลงที่สองครับ ห่วย <laughs> อิหยังอีก นี่ สิบแปดล้านวิวแล้วบอสโจ <laughs> บอสโจยังขึ้นปกว่าสิบเจ็ดอยู่ครับพี่น้อง อ่า สิบแปดล้านวิว นี่เพลงที่สอง อ่ะ บวกกับ สองจุดสอง เลยนะครับ บวกกับ สองจุดสอง อืม บวก หนึ่งแปด ร้อยพันหมื่นแสนล้าน สิบแปดล้าน อ่า ตอนนี้ยี่สิบแล้ว ยี่สิบล้านแล้ว แล้วก็เพลงอีหยังอีก เพลง อ่า อิหยังล่ะ จบแบบว่าเท่ จบแบบ จบแบบบ่เท่ นี่ พี่น้อง จบแบบบ่เท่ครับ ห้าจุดเก้าล้าน สี่หกล้านเลยพี่น้อง สี่หกล้านแล้วครับ บวก หน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสน ล้าน เออ ห้าจุดเก้าล้าน อืม แล้วก็มา อ่า เลือกเขาสะอ้าย อ่า เลือกเขาสะอ้ายพี่น้อง มา นี่ เลือกเขาสาอ้าย สิบล้านครับพี่น้อง ปุ้ย นะฮะ สิบล้านแล้วได้เลือกเขาสาอ้ายนี่บวกหน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้าน สิบล้าน นี่ บวกสิบล้าน แล้วก็มาเพลง หนึ่งเขาให้พ่อแน่ นึ่งข้าวให้พ่อแน่ อืม ชุบ หนึ่งเขาให้พ่อแน่ สองจุดเจ็ดล้าน อ่ะ เพลงนี้มุ่งหน้าไปสู่ สามล้านแล้วนะครับ สองจุดเจ็ดล้านแล้วนะ บวกหน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้านนี่นะครับ แล้วก็ผลงานเพลงล่าสุด พี่น้อง อืม ตาลายบอ น้ำตาหลาหน่อยครับ นี่ น้ำตาหลาหน่อยครับ สองจุดแปดล้านครับ อ่า บวก สองจุดแปด ล้านครับ หน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้านนะครับ นี่ครับสรุปยอดวิวครับ ห้าเดือนกว่าๆที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นี่ก็คือ เป็นเพลงที่น้องร้องนะครับ แบบเขาเอิ้นว่าก็ยังเป็นทางการแหล้วเนาะก็คือว่าทั้งเพลงเดี่ยวๆ เพลง cover แล้วก็เพลงร้องกับบอสโจ เออนะครับ โดยประมาณ อันนี้เฉพาะเพลงนะครับ แล้วถ้าไม่ไม่ไม่ได้รวมยอดวิวต่างๆ อ่า กับทางแต่ละช่องนี่ โอ้ยนับบ่ถ้วนนะครับ สี่สิบกว่าล้านวิวครับ นี่คือเฉพาะผลงานเพลงครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง สุดยอดบ่ครับ และตอนนี้เราก็ลุ้นอยู่สองผลงานเพลงนะครับ ตามที่ผมได้เอ่ยไปเมื่อสักครู่นะครับ อ่ะ เห็นบ่กะ โอเคพี่น้อง นี่มาบอกมาจา มาแจ้งข่าวกันนี่นี่แหละ พี่น้องก็จะรับชมรับฟังอย่างเดียวว่าเอ๊ะ น้องอุ๋งอิ๋งอยู่มาห้าเดือนเนี่ย ได้ประมาณจักวิวแล้วเนาะ หลายปานนี่ สถิติ เก็บรวบรวมรวบรวมมาไว้มันเท่าใดแล้วเนาะกะบ่มีหยังหลายนะครับ คลิปนี้กะมา โอ้โห มาปลื้มปิติมาดีใจกัน ฝากเป็นกำลังใจครับ ฝากกดติดตาม Subscribe กับทางช่องทีมงานขอบตาดำเป็นเออ่าเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ ให้น้องอุ๋งอิ๋งให้สู้ผู้สู้คนนะครับ สาวน้อยเป็นแพงทุกคนครับ โชคดีมีชัยนะครับ เด้อ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม
หอบเอาความฝันมาตกอยู่หลังฮ้านเหมือนฟ้าบันดาลพากันเหมารถมาส่งให้ได้พบพ่อกับพ่อหัวหน้าวงทั้งดีใจผมยืนงงพอหัวหน้าวงและเข้าวงหมอลำเสียงของผู้สวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ